ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาตร สูงประมาณ สองเมตรแปดสิบเซนติเมตร หล่อด้วยทองเหลืองปิดทอง ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองแม่กลอง หรือชาวจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาตร ศิลปะสุโขทัย องค์พระทำด้วยทองเหลือง สูงใกล้เคียงกับคนจริงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ถึงขนาดมีคำกล่าวว่า หากไปถึงสมุทรสาคร แล้วไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อบ้านแหลม ก็เหมือนไปไม่ถึงสมุทรสาคร หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระที่มีประวัติความเป็นมาร่วมกับหลวงพ่อโสธร และหลวงพ่อโตวัดพลับพลาชัยชนะสงคราม ทั้งยังเป็นองค์พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการขอพรให้สมปรารถนาเช่นเดียวกัน โดยนิยมบนบานขอพรด้วยละครและพวงมาลัย หรือบางครั้งก็จะมีการจุดประทัดแก้บนหากสมความปรารถนาแล้ว และนอกจากการบนบานขอพรแล้ว ยังมีธรรมเนียมความเชื่อจากชาวประมงท้องถิ่นว่า หากอยากออกเรือให้เดินทางปลอดภัยจากพยันตราย ค้าขายรุ่งเรือง ให้มาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมก่อนออกเดินทาง ซึ่งความเชื่อนี้ยังได้รับการปฏิบัติสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความเป็นมาของหลวงพ่อบ้านแหลม เป็นตำนานเล่าขานคู่กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อโตวัดพลับพลาชัยชนะสงคราม จังหวัดสมุทรปราการ โดยเชื่อกันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมและพระพุทธรูปอีกสององค์ได้ลอยตามน้ำมาจนกระทั่งถึงบริเวณหน้าวัดศรีจำปา ชาวบ้านได้อาราธนาขึ้นมาประดิษฐานยังที่นี่สืบมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งเล่าถึงช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาว่าชาวประมงไปลากอวนหาปลาแถวลำน้ำแม่กลอง และได้พระพุทธรูปมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง ภายหลังไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะเภาจังหวัดเพชรบุรี ส่วนอีกองค์เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทได้อาราธนามาประดิษฐานไว้ยังวัดศรีจำปา ซึ่งก็คือวัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารในเวลาต่อมา ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการสร้างหลวงพ่อบ้านแหลม ถึงแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน แต่หลักฐานพุทธลักษณะทำให้สันนิษฐานได้ว่าหลวงพ่อบ้านแหลมน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย หรือก็คือไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปีมาแล้ว ตามตำนานเล่ากันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมมีความสัมพันธ์กับตำนานหลวงพ่อโสธร แต่มีเพิ่มเติมจำนวนพระพุทธรูปจากสามองค์เป็นห้าองค์ กล่าวคือมีเรื่องเล่ากันมาว่ามีพระพุทธรูปห้าองค์ลอยน้ำมาจากเมืองเหนือ เมื่อมาถึงภาคกลางได้แยกย้ายกันไปประดิษฐานอยู่ตามจังหวัดต่างๆ รวมห้าจังหวัด วัดศรีจำปานี้ต่อมาชาวบ้านได้เรียกใหม่ว่าวัดบ้านแหลม ซึ่งต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชั้นวรวิหาร และได้รับพระราชทานนามว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร บาทแก้วสีน้ำเงินที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช ได้ถวายไว้เนื่องจากบาทเดิมอาจจมน้ำหายอยู่ในน้ำก่อนที่ชาวประมงจะได้จากทะเลปากอ่าวแม่กลอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่